ค่ะ ต่อมามาดูการประกาศนะคะ เกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองซื้อของออนไลน์ค่ะ ก็มีการประกาศแล้วนะคะ สำหรับ สำหรับกฎหมายคุ้มครองการซื้อของออนไลน์ การเก็บเงิน มีการเก็บเงินปลายทางนะคะ โดยมีผล สาม ตุลาคมนี้ค่ะ ข่าวดีของนักช็อปออนไลน์ทั้งหลายนะคะ เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ทางเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศเรื่องให้ธุรกิจการให้บริการขนส่งสินค้า โดยเรียกเก็บเงินปลายทางเป็นธุรกิจที่ควบคุมรายการในหลักฐานการรับเงิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ โดยกฎหมายฉบับนี้ค่ะจะช่วยแก้ปัญหาให้กับนักช็อปออนไลน์ ด้วยมาตรการส่งดีนะคะ หรือว่า Dee-Delivery ให้ผู้ให้บริการขนส่งสินค้านะคะ ที่มีการเรียกเก็บเงินปลายทาง จะต้องระบุชื่อสกุล และหมายเลขโทรศัพท์ของผู้ส่งสินค้า หมายเลขติดตามพัสดุ ข้อมูลพัสดุนะคะ จำนวนเงินที่เรียกเก็บปลายทาง โดยให้ผู้ประกอบธุรกิจนะคะ ถือเงินไว้ก่อน ห้า วันก่อนนำส่งเงินให้กับผู้ส่งสินค้า เพื่อให้ผู้บริโภคนะคะ มีโอกาสแจ้งเหตุที่ขอคืนสินค้า แล้วก็การขอเงินคืนด้วย นอกจากนี้นะคะ ยังให้สิทธิผู้บริโภคค่ะ สามารถเปิดดูสินค้าก่อนชำระเงินได้ โดยบันทึกภาพถ่ายหรือว่าวิดีโอไว้เป็นหลักฐานนะคะ หากสินค้าไม่ตรงตามที่สั่งซื้อ ผู้บริโภคก็สามารถจะปฏิเสธการชำระเงิน แล้วก็ไม่รับสินค้าได้ค่ะโดยจะมีผลบังคับใช้นะคะ ในวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไป ซึ่งการมีผลบังคับใช้เมื่อพ้นกำหนด เก้าสิบ วันนะคะ นับตั้งแต่วันประกาศในราชกิจจานุเบกษา เพื่อให้ผู้ประกอบการขนส่งสินค้า แล้วก็ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ ได้มีเวลาในการเตรียมตัวที่เหมาะสมค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ในการที่จะคุ้มครองนะคะ คุ้มครองสิทธิ์ของนักช็อปออนไลน์ทั้งหลายค่ะ
ครับผมก็ทำให้เราสามารถที่จะ อ่า มีความสามารถในการตรวจสอบต่างๆ พัสดุต่างๆที่มาส่งเรานะครับ ก่อนที่จะมีการจ่ายเงินปลายทางได้นะครับ
ค่ะ